สวัสดีครับทุกท่าน ห่างหายกันไปนานเลย วันนี้เรากลับมากับเกม PUBG นะครับผม เกม PUBG ลูกรักเช่นเคยนะ หนีห่างไม่ได้จริงๆอะไอ้เกมนี้นะ อืม มันมีเกมจะเล่นเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีเกมจะเล่นนะ แต่ว่ามันไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะ ยังไงนี่ก็เป็นลูกรักอยู่ดี เติมไปซะเยอะ เลิกเล่นได้ไง กลับมากับด่านรีวิกนะครับผม กับกิจกรรมที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะ กับด่านเกาะลอยฟ้านะ แพทหน้าจะเป็นแพท สามจุดเจ็ด นะครับผม กิจกรรมใหม่ๆ มีเรื่อยๆ แต่คิดถึงสมัยเก่ามากกว่า เอาละ เราไปลุยกันเลยกับของเพื่อนนะ มีทั้งหมด สิบสอง ทีมนะ อืม เบอร์สองจะออกด้วยนะเนี่ย โอ้ เซ็งเลย จะไหวไหมเนี่ย เพื่อนออก เพราะไอ้เราก็ยิงไม่แม่นซะด้วยสิ <chuckles> เรามันเน้นแบบ เน้นสายแบบ แอบยิงนะ แบบว่าจวดเข้าด้านหลัง อืม ลักลอบโจมตีด้านหลังนะ ของเรา ไม่ตายแต่เยอะมาก ออกเลยนะ โอ้โห เกือบ ที่เขาเอาปืนอะไรมาลูดเราอะ โอ้ย กระสุนหมดแล้วอะ เวกเตอร์นะที่เขามายิงเราเมื่อกี้ อันตรายอยู่นะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ด้านหลัง โอ้ อะไรเนี่ย รุมมาตุ้มกันไปหมดเลย โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โฮ อะไรครับเนี่ย <chuckles> เยอะไปหมดเลย ตายเถอะแบบนี้ ไม่น่าเหลืออะ โอ้โฮ อะไรจะแบบขนาดนั้นน่ะ โอ้ เกินไป บางทีเราต้องซ้ำนะ อย่างเงี้ย ไม่ได้ มันจะมา มะรุมมะตูมเราได้ยังไง อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้วุ่นวายไปหมด เราไม่น่าใส่คูณสามเลยอะ มันมองเห็นแบบไกลเกินไประยะรอบข้างเรามองไม่เห็นเลย แต่เราก็โดนยิงหลังนะเมื่อกี้เนี้ย โอ้ ไม่น่าเลย ประตูนี้สินะที่เดือดกันอยู่ โอเค เราจะลงซ้ำตรงนี้เลย กระสุนเราหมดด้วยแหละ แทบไม่เหลือเลยเมื่อกี้นี้ อืม เฮ้ย มีคนลงซ้ำกับเรานะ ด้านล่างน่ะ วุบวับ ๆ เต็มเลย เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย ไม่ <chuckles> ลงไม่ถึง แย่แล้ว เราแย่แล้ว เราลงไม่ถึง ขึ้นไปสิ ขึ้นไป เออ ลงไม่ถึง อยากจะบ้า แต่เราก็ยังหนีไม่ห่างจากประตูนี้เท่าไรนะ เฮ้ย มีคนบินมา เฮ้ย เล่นได้อยู่นะ เฮ้ย มีคนตรงนี้ แว๊บ แป้ง อืม น็อกไป
Watch out!
ชุบเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนหาว่าไม่ชุบอะ <laughs> เออ เพื่อนก็รออยู่อะ เราก็แบบอยากนัว อยากนัว อยากเอาคืนเป็นธรรมดา มีอะไรบ้าง สวยนะ เยี่ยมเลย กระสุนทำไมฉันได้แค่ ห้า นัดเนี่ย สวยมากเพื่อน เยี่ยมไปเลย โอ้โฮ ตรงนี้มันกองอะไรกันครับเนี่ย นี่มันดงอะไรกัน มีแต่ดงกล่องทั้งนั้นเลยอะ อื้อฮือ เฮ้ย เสียงร่ม โอ้ ไม่ทันนะ เก็บก่อนเลย เฮ้ย นี่อาร์ค เอาอาร์คแทนดีกว่า อาร์ครัวกว่านะ อาร์คเหมือนจะรัวกว่า และนิ่งกว่าด้วย
Help!
เฮ้ย เพื่อน
Marked a location.
นายโดนเหรอ?
โอ๊ย เกือบ อื้อฮือ อืม สวยมาก นั่นแหละ สวย สวย สวยเพื่อน แบบนั้นเลย แต่แค่เราในอีเวนต์สามคนนะ เราสามารถยึดอีเวนต์นี้ได้แล้วครับ ว้าว ไม่น่าเชื่อ ทำได้ยังไงกันเนี่ย นี่ไงศพเรา เอ๊ะ มันยังมีคนลงมา อ๋อ เพื่อน เฮ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย มีเสียงศัตรูลงมา ล้ม เฮ้ย ยิงอะไร เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
I got supplies.
ไม่เหลืออะไรแล้ว ศัตรูน่วมหมดเลย ส่วนเราก็ยึดเกรด เปิดกล่องกัน เปิดต่อนะ ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย เราต้องได้ของนะ ไม่ได้ ยึดกิจกรรมเราต้องได้ของ นี่เลย มีเก้าศูนย์นะ โอเค คูณสี่ ด้ามจับนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะ ต้องหาด้ามจับอื่น อืม เปิดหีบก่อน ก่อนที่เราจะออกจากอีเวนต์กันนะครับ วงมาแล้ว เอ๊ะ ไม่มีด้ามจับเลยนะ แต่ว่าเราต้องออกกันแล้วครับผม วงมาแล้วนะ เริ่มแรงอะ ไม่ใช่อะไรหรอก ขอกินยาน้ำก่อนแล้วกัน นี่กินเป็นยาแก้ปวด เอ๊ะ ลงข้างล่างกันเลย วงบีบไปไกลมากแล้ว วงแรงมากนะครับเนี่ย โอ้ วงบีบไปไกลกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ปกติจะร่นมาแค่นี้นะ เราบีบจากฝั่งนู้นมานะ แต่ว่า นี่บีบไปไกลเลย ล่อนไปเลย เห็น airdrop อยู่ข้างหน้า เออ ถ้ามีกระสุนม่วงของ พี เก้าสิบ เพิ่มก็ดีนะ นี่เพื่อนลงตรงนี้ ส่วนเราจะลง airdrop นะ ล่อนลงนี่เลยเพื่อน airdrop อยู่นี่ เอ้ยเบอร์สาม นายก็จอง airdrop เหมือนกันเหรอ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ <laughs> ต้นไม้ เอ้ย กระสุน ว้าย ขอบคุณกระสุนม่วง พระเจ้า เฮ้ย ต้องได้อีกสองสิ กินยาน้ำออก เราจะได้เล่นกระสุนโกงเพิ่มขึ้น เอ๊ะ เรามีไปสี่ร้อยนัดนะ พี เก้าสิบ ถือว่าคุ้มนะ ลงมาเอา airdrop รอบนี้ เราจะได้ถือปืนนี้ยาวๆเลย กระสุนตัวนี้หาไม่ได้จากที่อื่นนะ ได้แค่ airdrop อย่างเดียว เอาละ ลุยกันเลย ลงอย่างนี้ถือปืน เหมือนจะมีเสียงจากฝั่งซ้ายนะ ไกลๆเขานู่นเลย อืม ของต้องฟาร์มเพิ่มไหม ก็ไม่น่าจะต้องแล้วล่ะ ของครบแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเคลียร์ เรามีที่ชุบ โอเค เหมือนเพื่อนจะบวก เพื่อนบวกซะแล้ว เดี๋ยวเราคุมเชิงนะ เราต้องดูก่อนศัตรูอยู่ไหนบ้าง ไม่เห็นเลยนะศัตรูคนอื่นเนี่ย พอเจอแล้ว อยู่ตรงนู้นนะ มันลงมาแล้ว เฮ้ย คนไทยด้วย คนไทยเก่ง ต้องซ้ำนะ คนไทยต้องซ้ำนะ ไม่ได้คนไทย อืม มันยังมีเสียงทางด้านหลังนะ โอ้ นี่ไง เฮ้ย โอ้โฮ ยิงเกือบหมดแม็ก ได้ไงกันเนี่ย ได้แม็กเลย เป้าก็ตรงนะ แต่ยิงโดนพื้นหมดเลย เสียดาย เพื่อนเบอร์สาม
I got supplies.
เพื่อนเบอร์สามตรงนี้มีไอ้นั่นนะ มีที่ชุบ เพื่อน ตรงนี้มีที่ชุบนะ เพื่อนไม่ฟังเลย เราต้องเคลียร์ของออกก่อนนะ เอากระสุนเพิ่ม กระสุนเขียวนะ ไม่ใช่เพื่อน มันจะเก็บยามาเพิ่มทำไมเนี่ย ทิ้งออกสักสองขวดนะ เอากระสุนมาแทน นั่นแหละ ยาเราเยอะมากเลย โอ้โฮ เมื่อกี้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ยิงลงพื้นตลอดเลย ยิงลงพื้นทุกเม็ดเลย มีเกราะสามไหม เปลี่ยน สวย เราเป็นคนที่ยิงไม่แม่นอยู่แล้วนะ โอ้โฮ เซ็งเลย เอ๊ะ ใส่แม็กนี้เพิ่มเป็น ห้าสิบ นัดได้ ไอ้ตัวเมื่อกี้ก็น่าจะมีนะ แต่ว่าเราไม่ได้เอา เอ เอ๊ะ โอ้ เราเห็นนะ ตรงต้นไม้ ฮั่นแน่ เอ๊ะ โอ้โฮ เจ็บ ตายเลย เจ็บหนักนะ เหมือนจะยิงจากบนเขาด้วย เราชนะแล้ว ว้าว ที่หนึ่ง ปืนนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เรามีกระสุนเยอะ
Victory belongs to us.
ปกติก็ยิงลงพื้นอะนะ <chuckles> แต่ว่าตานี้เราได้กินไก่นะ โอ้ ๆ ๆ ทำไมเสียงไมค์ช็อตกันอย่างนั้นน่ะ <laughs> เสียงซ้อนกับเพื่อนน่ะ เค สำหรับวันนี้เราก็จากกันไปเพียงเท่านี้แหละครับ ได้กินไก่แล้วนะ ยูฮู